Bullion International นะฮะจะคุยกับท่านเรื่องของทิศทางแนวโน้มทองคำในทัศนะของ YLG Dealer ค้าทองรายใหญ่นะครับสวัสดีครับคุณพวรรณ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์พิเชียรและคุณบุรกิจค่ะ
ครับเปิดฉาก1ตุลาขึ้นเดือนใหม่ไตรมาส 4ขึ้นมาทองคำย่อลงเล็กน้อยนี่คุณพวรรณ์ดูแนวโน้มต่อไปทองคำจะเป็นอย่างไรครับ
ถึงถ้ามองปลายของทองนะคะเราก็ยังเห็นเป็นทิศทางในเทรนขาขึ้นเพียงแต่ว่าด้วยความที่ 1,790 กว่าถึง 1,800 เนี่ยมันเป็นแนวต้านซึ่งในครึ่งปียังไม่เคยเบรกขึ้นมาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการ break out ขึ้นไปหรือว่าใช้ข่าวซึ่งค่อนข้างใหญ่นะคะแต่ในสัปดาห์นี้เนี่ยตอนช่วงเอเชียเนี่ยของจีนเนี่ยเขาปิดทำการ1อาทิตย์เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเช้าเราก็เชื่อว่าความการแกว่งตัวของทองคำเนี่ยคงไม่มากเท่าไหร่นะคะหลักๆเนี่ยน่าจะหลังจากยุโรปเปิดหรือว่าอเมริกาเปิด สำหรับสัปดาห์นี้มีข่าวใหญ่ๆทั้งซีกยุโรปแล้วก็ซีกอเมริกาเนี่ยค่อนข้างเยอะอย่างวันนี้ประมาณสัก 5 ทุ่มครึ่งเนี่ยนายเบนเบเนเก้ก็อาจจะมีออกมาแถลงข่าวเรื่องนโยบายทางการเงินจะเป็นครั้งแรกหลังจากมีการประกาศ QE 3 เพราะฉะนั้นไฮไลท์หลักก็คงจะ พูดถึงทิศทางหรือแนวโน้มหลังจาก QE 3 เข้ามาจะปรับปรุงให้ นโยบายทางด้านการจ้างงานดีขึ้นหรือว่าอะไรคงเป็นตอนนี้ทีนี้อยู่ที่การแถลงถ้อยแถลงของนายเบนว่าจะเป็นบวกหรือเป็นลบกับเศรษฐกิจถ้าเป็นบวกกับเศรษฐกิจทองอาจจะมีการย่อถ้าเป็นลบกับเศรษฐกิจทองก็อาจจะมีการปรับตัวขึ้นนะคะแล้วก็วันพฤหัสกับวันศุกร์ในวันพฤหัสก็จะมีการประกาศ
อืม ครับ อืมครับ
minimum bid rate ประมาณสัก 6:45 ของทางซีกยุโรปนะคะแล้วก็ประธานหลังจากนั้นประธาน
อืม
ECB ก็จะออกมาแถลง นโยบายทางด้านการเงินของทางซีกยุโรปส่วนตอนตีหนึ่งเนี่ย
อืม
FOMC จะออกมาแถลงนโยบายทางด้านการเงินก็ตัวนี้ก็น่าจะเป็นไฮไลท์ตัวรองมาอีกนะคะ
อืม
ส่วนวันศุกร์ก็จะมีการประกาศการจ้างงานนอกภาคเกษตรเพราะฉะนั้นสังเกตว่าสัปดาห์นี้ทั้งอาทิตย์เนี่ยเกือบทุกวันจะมีการแถลงข่าวซึ่งค่อนข้างสำคัญแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการเคลื่อนไหวของทองคำน่าจะเคลื่อนไหวตั้งแต่เริ่มยุโรปจนกระทั่งถึงซีกอเมริกาเพราะฉะนั้นเช้าอาจจะนิ่งนิดหนึ่งนะคะ
อ๋อครับ อืมนะฮะก็ แนวรับสำคัญของทองนี่คิดว่าอยู่ที่1760หรือ1750ครับคุณพวรรณ์ครับ
เรามองว่าถ้าเป็นแนวรับของวันนะคะ 1760 เนี่ยน่าจะเป็นแนวรับสำคัญของวันนี้นะคะ
อืมครับ
ส่วนถ้าเป็นแนวรับของสัปดาห์เนี่ยเราให้ไว้อยู่ที่ 1,750 อยู่ที่ข่าวที่จะแถลงในภายในอาทิตย์นี้ 5-6 ข่าวเนี่ยนะคะอาจจะเป็นบวกหรือเป็นลบกับทองคำก็ได้ถ้าเป็นลบกับทองคำเรามองแล้วแนวรับที่ใหญ่อยู่ที่
อืม
1,730 น่าจะไม่หลุดตรงจุดแนวนี้ส่วนแนวต้านเนี่ยเราก็ให้ไว้ที่ 1,800 ซึ่งเป็นจุดซึ่ง3อาทิตย์ไม่สามารถเบรกขึ้นมาได้เลยแต่ถ้าสามารถเบรกขึ้นมาได้เนี่ยก็ไม่น่าจะเกิน 1,830 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ค่ะ
นะฮะส่วนแนวต้านนี่ก็1780ด่านแรกนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ 1,800 แล้วก็ 1,830 นะฮะ
ค่ะ 30แต่สำหรับวันนี้เราให้ไว้แค่ 1,775 ค่ะ
1775 นะฮะ
ใช่ค่ะ
ในรอบหลายเดือนมานี้ยังไม่สามารถทะลุ 1,800 ได้เลยนะฮะ
ค่ะ
ไปไฮสูงสุดราวๆ17มี88บ้างนิดหน่อยนะฮะ
มี 89วันหนึ่งค่ะ
แล้ว 89 วันหนึ่งราคาไฮนะฮะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ถูกเทขายร่วงลงไปนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นมาใหม่ตอนนี้ก็ ศัพท์ฮ่องกงเขาบอกเงาเพนะฮะก็เคลื่อนไหวอยู่ในช่วงแคบๆนะครับ
ค่ะ
ไซด์เวย์ออกข้างนะครับราวๆ1760ถึง1780อยู่นะฮะคุณพวรรณดูว่าเดือนตุลานี้
ค่ะ
แนวโน้มทองจะเหวี่ยงทะลุ 1,800 ขึ้นไปได้ไหมครับ
เชื่อว่ามีโอกาสนะคะ เชื่อว่ามีโอกาสแล้วก็เชื่อว่าวันศุกร์เนี่ยเป็นไฮไลท์หลักเพราะการจ้างงานนอกภาคเกษตรที่หลายครั้งที่ผ่านมาก็ค่อนข้างจะเป็นบวกกับทองคำค่ะ
1,800 เหรียญนะฮะ นะฮะแต่ว่า QE3 เพิ่งประกาศมันจะส่งผลทันทีเลยหรือเปล่านะฮะอันนี้เราก็
คือโดยส่วนใหญ่เนี่ยหลังประกาศ QE ทองคำจะย่อประมาณอาทิตย์ถึง2อาทิตย์นี่ก็ได้ประมาณสัก10วันได้ก็ต้องจับตามองค่ะหลักๆแล้วสิ่งที่จะผลักดันให้ทองคำปรับตัวขึ้นไปได้ก็น่าจะเป็นข่าวเชิงลบกับเศรษฐกิจกับ ข่าวการจ้างงานซึ่งนายเบนเบเนเก้ให้นัยยะสำคัญไว้ตรงนี้ว่า QE3 จะใช้จนกว่าการจ้างงานจะลดต่ำลงมาเหลือ 7% นะคะ
นะครับก็เรียกว่าเบนบานันเก้ให้ความสนใจ
ค่ะ
เมื่อก่อนให้ความสนใจตัวเลขเงินเฟ้อตอนนี้ให้ความสนใจเรื่องการจ้างงานของอเมริกันเป็นหลักเลยนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับแล้วก็ประเด็นอื่นๆอิหร่านอิสราเอลจีนญี่ปุ่นจะมีผลกระทบอะไรต่อราคาทองคำบ้างไหมครับ
จีนญี่ปุ่นอย่างที่ดิฉันเคยพูดไว้นะคะ มันอาจจะมีแง่ลบกับญี่ปุ่นเท่านั้นแล้วก็ถ้ากับจีนเนี่ยคงมีผลอะไรไม่มากเท่าไหร่เพราะจ
อืมี
นเนี่ยถ้าสรุปแล้วก็น่าจะเป็นผู้ซื้อรายใหญ่ของญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีพิพาทอันนี้ไม่น่าจะส่งผลกับทองคำเท่าไหร่ส่วน ทางด้านอิหร่านกับทางอเมริกาถ้ายังไม่ได้มีการตอบโต้การรุนแรง ไม่มีการ ออกรบจริงๆเชื่อว่าก็ยังคงไม่มีอะไรคืบหน้าก็ มองเศรษฐกิจทั้งทางด้านพื้นฐานของอเมริกากับยุโรปเป็นหลักทางยุโรปสิ่งที่น่าจะจับตามองก็คือทางสเปนเนี่ย จะมีการออกมาขอรับสวัสดิการไหมจะออกมาขอ กู้เงินจาก ECB ไหม
อืม
ความชัดเจนของESM กองทุนอันนี้จะออกมาเริ่มใช้แล้วก็จะมี กฎข้อบังคับยังไงในการกู้อันนั้นจะต้องเป็นตัวที่น่าจับตามองมากกว่าค่ะ
อืมครับเอาละครับก็เรียกว่า สัปดาห์นี้เปิดฉากใหม่ สัปดาห์ใหม่เดือนใหม่ตุลาขึ้นมานะฮะก็ต้อง คอยระมัดระวังแล้วก็ฟังข่าวสารต่างๆนะครับ ครับคุณพวรรณจะมีข้อแนะนำอะไรนักลงทุนไหมครับ
ค่ะ คือ ด้วยความที่ทองคำเป็นแนวเป็นเทรนขาขึ้นนะคะแนะนำนักลงทุนว่าอย่า short นะคะถ้าทองย่อให้ซื้อแล้วก็ขายตามจุดแนวต้านถึงจุดแนวต้านแล้วเนี่ยนักลงทุนบางคนไม่มีอยู่ในพอร์ตก็จะ short ซะก่อนแต่ความโอกาสที่ทองคำจะเบรกขึ้นไปมันมีค่อนข้างสูงนะคะ
อืมนะ
เพราะฉะนั้นความปลอดภัยจะมีค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถือทองไว้ก่อนแล้วทำกำไรน่าจะปลอดภัยกว่าค่ะ
โดยรวมโอกาสขึ้นของทองยังมากกว่าโอกาสลงนะครับ
ใช่ค่ะหลังประกาศ QE3 ยังไงซะเหมือนรอสักวันหนึ่งซึ่งจะมีข่าวดันแรงๆขึ้นไปอะค่ะ
นะฮะเอาละครับก็ต้องขอขอบคุณคุณพวรรณมากเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับครับเอาละครับก็ประกาศ QE3 ก็เหมือนกับเฟดเนี่ยนะเอามือสองมือพยุงตลาดทองเอาไว้นะฮะคุณบุรกิจเพราะว่าอัดเงินออกมามากขนาดนี้ พอลงมาถ้าลงมาก็จะมีคนแย่งกันซื้อนะฮะผมจะให้ท่านดูกราฟน้ำมันต่ออีกนะ